จงหาว่ากราฟแสดงคำตอบในแต่ละข้อต่อไปนี้แสดงจำนวนใดบ้าง แบบฝึกหัด 1.2 คณิตศาสตร์พื้นฐาน ม.3 เล่ม 1 ครับ เราอยู่ในข้อที่ 2 ใหญ่กันแล้วนะครับ เราไปดูข้อที่ 1 ย่อยกัน โจทย์เนี่ยต้องการให้เราเนี่ยอ่านกราฟนะครับ แล้วก็เขียนคำตอบของอสมการออกมานั่นเองครับ ข้อที่1เนี่ยจากคลิปที่แล้วเนาะที่พี่อธิบายเรื่องเส้นจำนวนไปอย่างละเอียดแล้วเนี่ย เรามาดูคำตอบกันเร็วๆเลยเนาะ จุดที่เราสนใจอยู่ที่จุด -2 ใช่ไหมครับ เป็นจุดโปร่งด้วย แล้วก็กราฟเนี่ยชี้ไปทางขวา เมื่อกราฟชี้ไปทางขวาเนี่ยแสดงว่าค่าที่เราสนใจเนี่ยก็คือตั้งแต่ -2 0 2 4 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ หมายความว่า x เนี่ยมากกว่า -2 ครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ แสดงว่าค่าที่เราสนใจเนี่ย x เนี่ยมากกว่า -2 คำถามคือจุดที่ -2 เราสนใจไหมครับ เราพิจารณาไหม เราไม่ได้พิจารณาที่จุด -2 นะครับ เพราะว่าเป็นจุดโปร่ง เราไม่ได้สนใจที่จุด -2 เลย ข้อที่2ครับ จุดที่เราสนใจคือเลข 8 แล้วก็กราฟเนี่ยชี้ไปทางซ้ายคือค่าลดลงเรื่อยๆ แสดงว่าคำตอบของอสมการนี้ก็คือ x เนี่ยลดลงเรื่อยๆคือน้อยกว่า 8 ครับ คำถามคือเราพิจารณาที่ 8 ไหมครับ ถูกต้องครับ เราพิจารณาที่ 8 ด้วยนะครับ เพราะว่าจากกราฟเนี่ยมันเป็นเส้นทึบเนาะ แสดงว่าเราพิจารณาที่ 8 ด้วยเป็น x น้อยกว่าเท่ากับ 8 ครับ ข้อที่ 3 เนาะ จุดที่เราสนใจหลักๆคือจุด 15 ครับ ค่าเนี่ยลดลงเรื่อยๆ แสดงว่า x เนี่ยน้อยกว่า 15 เราพิจารณาที่ 15 ไหม เราไม่ได้พิจารณาที่ 15 ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดโปร่ง เมื่อเป็นจุดโปร่งนะครับ ค่า x ที่ 15 เนี่ยไม่ใช่คำตอบของอสมการเนาะ เป็น 14.9 14.7 10 5 0 ไปเรื่อยๆ ก็คือค่าน้อยกว่า 15 เป็นคำตอบของอสมการในข้อนี้ครับ ข้อที่ 4 จุดที่เราสนใจคือจุด 3 เนาะ กราฟเนี่ยชี้ไปทางขวาคือค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าคำตอบของอสมการนี้คือ x เนี่ยมากกว่า 3 แน่นอนครับ แล้วเราพิจารณาที่ 3 ไหม เราพิจารณาที่ 3 เนาะ เพื่อเป็นจุดทึบ แสดงว่า x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 3 ครับ
สติกเกอร์ไลน์น้องหมาโมจิ น่ารักสดใสทั้ง 40 ตัว ใช้ส่งหาเพื่อนก็น่ารัก ส่งหาผู้ใหญ่ก็อ่อนโยน จะส่งเป็นของขวัญให้คนพิเศษก็ถูกใจ ซื้อได้เลยที่ LINE Store หรือลิงก์ด้านล่างเลยครับ
ข้อที่ 5 กราฟเนี่ยพิจารณาหลักๆอยู่ที่จุด -6 แต่ว่าชี้ไปทางขวาแล้วก็ซ้ายเลย แสดงว่าเอาทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้น -6 คำตอบของอสมการข้อนี้ก็ไม่ยากเลยครับ แสดงว่า x เนี่ยไม่เท่ากับ -6 เพราะเราพิจารณาทุกตัวบนเส้นจำนวนเนี่ยกราฟเนี่ยขีดหมดเลย ยกเว้น -6 ที่เราไม่พิจารณาเพราะมันเป็นจุดโปร่งเนาะ x ไม่เท่ากับ -6 ครับ ข้อที่ 6 เนี่ยมีจุดสนใจทั้งหมด 2 จุดเนาะ คือจุด 10 แล้วก็จุด 30 จุด 10 เนี่ยกราฟชี้ไปทางขวา คือค่าที่ x มากกว่า 10 ใช่ไหมครับ x เนี่ยจะต้องมากกว่า 10 ครับ คำถามคือเราพิจารณาที่จุด 10 หรือเปล่า เราไม่ได้พิจารณาที่จุด 10 ด้วยนะครับ เป็นจุดโปร่งเนาะ แสดงว่า x มากกว่า 10 จุดต่อไปจุด 30 ครับ จุด 30 เนี่ย ถ้าเราดูที่จุด 30 เนาะ กราฟเนี่ยไปทางซ้าย แสดงว่าค่าที่น้อยกว่า 30 เนี่ย เป็นคำตอบอสมการนี้ครับ จะได้ว่า x เนี่ยจะต้องน้อยกว่า 30 ด้วยครับ คำถามคือเราพิจารณาที่จุด 30 หรือเปล่า เราพิจารณาที่จุด 30 ด้วยนะครับ เป็นจุดทึบเนาะ แสดงว่า x เนี่ยมันจะต้องมากกว่า 10 แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ 30 ครับ เท่ากับ 30 ด้วยเนาะ ข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 เนี่ยเรามีจุดพิจารณาทั้งหมด 2 จุดเนาะ คือจุดลบ150 กับจุด 50 เรามาดูที่จุดลบ150 กันก่อน ลบ150 เนี่ย กราฟเนี่ยถ้าดูจากจุดนะ มันจะไปทางขวา แสดงว่าค่าที่เป็นคำตอบอสมการเนี่ยคือลบ150ลบ140ลบ120ลบ100ไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นคำตอบของอสมการนี้ แสดงว่า x เนี่ยจะมีค่ามากกว่าลบ150 ครับ คำถามคือที่ลบ150 เราพิจารณาไหมครับ เราพิจารณาที่ลบ150 ด้วยเนาะ เพราะมันเป็นจุดทึบ แสดงว่า x เนี่ยมันจะต้องมากกว่าเท่ากับลบ150 ครับ ต่อไปจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งคือจุด 50 ที่จุด 50 เนี่ย จากจุดเนี้ยมันชี้ไปทางซ้ายใช่ไหมครับ เราดูที่จุดพิจารณาเนาะ กราฟมันไปทางซ้าย เมื่อกราฟมันไปออกไปทางซ้าย แสดงว่าค่าที่เป็นคำตอบของอสมการเนี้ยจะมีค่าที่น้อยกว่า 50 ครับ แสดงว่า x เนี่ยจะต้องน้อยกว่า 50 ด้วย คำถามคือที่จุด 50 เราพิจารณาไหมครับ เป็นจุดทึบเนาะ แสดงว่าเราพิจารณาที่จุด 50 ด้วย แสดงว่าคำตอบของอสมการในข้อนี้คือ x เนี่ยจะต้องมากกว่าเท่ากับลบ150 ครับ แล้วก็จะต้องน้อยกว่าเท่ากับ 50 ครับผม ข้อที่ 8 เนี่ย
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
ข้อนี้เนี่ยไม่ได้ยากไปกว่าข้อที่ 7 เลยเนาะ พี่อยากให้เป็นคำถามประจำคลิปในข้อนี้นะครับ คำตอบของอสมการนี้เราเขียนออกมาได้เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าใครรู้คำตอบสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยเนาะ ถ้าใครมีวิธีการดูที่แปลกกว่าพี่ หรือว่าเป็นวิธีการใหม่ที่เราอยากจะแชร์กับเพื่อนๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ตอบไปที่ด้านล่างได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้ในโจทย์ชุดนี้เนี่ยก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ เราไปต่อกันที่คลิปต่อไปได้เลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย